เข้าใจผิดกูไม่ได้ทำ
โอ้ยทุกคนไอ้ผานะ
ปล่อยกูปล่อยกู
น้องกูตาย กูจะเอามึงนี่แหละ
กูไม่ได้ทำกูไม่ได้ทำ
ไปแทนนายยักษ์ ฮ่าฮ่า
ปล่อยกูเถอะ กูยอมแล้ว
ฮ่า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  ไอ้ยักษ์ กูแก้แค้นให้มึงแล้ว
กูไม่ได้ทำ
เออ
สวัสดีครับผมฟลุ๊ค Jungle ทู นะครับ ครับทุกคนเดี๋ยววันนี้ก็ผมก็จะเดินทางไปหาท่านอาจารย์อีกแล้วนะครับ ก็คือผมก็จะไปฝึกวิชาต่อนะครับทุกคน ก็วันนั้นก็ได้แค่นั่งสมาธิฝึกจิตไปนะครับทุกคน ก็เดี๋ยววันนี้ผมก็จะเดินทางไปหาท่านต่อนะครับ ก็จะได้ไปฝึกวิชาให้เสร็จๆนะครับทุกคน ก็วันนั้นนะครับทุกคน ที่ผมได้ไปหากับอาจารย์นะ คือกำลังฝึกวิชาอยู่นะครับไอ้ยักษ์ก็ มานะทุกคน เหมือนมันจะมาแก้แค้นหรือว่ามาอะไรไม่รู้นะ มันมานะครับทุกคนแล้วก็อาจารย์ผมเนี่ย ก็เหมือนแกจะรู้นะ ว่ามีคนมานะแกก็ให้ผมนั่งสมาธินะแล้วแกก็เดินไปดูนะครับ ก็เห็นว่าเป็น ไอ้ยักษ์นะทุกคนผมก็ได้บอกอาจารย์ว่า นี่ก็คือไอ้ยักษ์ที่เคยบีบคอผมนะ อาจารย์ผมก็เลย ได้ สังหารไอ้ยักษ์นะทุกคนก็ มันก็ไม่สามารถสู้กับอาจารย์มูเซอร์ของผมได้นะครับทุกคน ก็ไม่รู้นะว่าตอนนี้ไอ้ผาเนี่ย มันจะ โกรธหรือเปล่านะทุกคนเพราะว่าเพื่อนสหายสนิทของมันตายเลยนะ ก็ผมว่าไอ้ผาเนี่ย ก็น่าจะโกรธนะครับทุกคน ก็ผมยังไม่เจอไอ้ผาเลยนะ ช่วงนี้ก็จะเจอแต่ไอ้ยักษ์นะทุกคน ไอ้ผานี่ก็น่าจะ ผมว่านะมันน่าจะ ไม่ออกไปไหนนะทุกคน ก็ทำให้วิชาตัวเองแข็งแกร่งก่อนนะแล้วก็ค่อยออกนะ แต่ตอนเนี้ยเพื่อนของมันเนี่ย ได้โดนเก็บแล้วนะ มันก็อาจจะออกนะทุกคน ก็มันอาจจะไม่อยู่นิ่งเหมือนแต่ก่อนแล้วนะครับทุกคน โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปกันเลยครับ ก็ไปรอดูนะครับว่าวันเนี้ยผมเนี่ย จะสำเร็จวิชาหรือเปล่า ก็รอดูกันด้วยนะครับ ครับทุกคนเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปกันเลยครับ ก็ตอนนี้นะครับ ผมก็ได้เดินมา ไกลแล้วนะครับ ก็มาถึงต้น ลูกไอ้นี้แล้วนะแต่ผมไม่รู้ว่าลูกอะไรนะครับทุกคน ก็มันร่วงเต็ม ต้นเลยนะครับ ก็เนี่ย ผมก็จะ เดินทางไปหาอาจารย์เพื่อจะ ไปฝึกวิชาต่อนะครับทุกคน ก็ผมก็อยาก จะฝึกให้เสร็จๆนะ ก็จะ แต่ว่าวันนั้นนี่ไอ้ยักษ์นี่ก็ได้โดนอาจารย์ผม เก็บแล้วก็ เหมือนอาจารย์ผมได้ ปลดปล่อยดวงวิญญาณมาแล้วนะครับทุกคน ปลดปล่อยดวงวิญญาณหรือว่าปล่อยของ อาจารย์ผมน่าจะปล่อยของมันนะ ก็หรือตอนนี้ก็น่าจะเหลือแต่ ลูกพี่ของมันแล้วนะทุกคน ก็น่าจะเหลือแต่ไอ้ผานะครับ แต่ผมคาดว่านะครับ ตอนนี้ไอ้ผาน่าจะ แข็งแกร่งขึ้นแล้วนะทุกคนวิชาของมันเนี่ยน่าจะแกร่งขึ้นแล้วนะ ก็ ไม่ได้เจอมันนาน แล้วนะครับเป็นเวลา หลายวันแล้วนะ ผมไม่เจอมันเลยนะ แต่ไอ้ผาเนี่ย มันก็คงจะไม่ออกมา ง่ายๆนะครับทุกคน เพราะส่วนมากเนี่ย มันเป็นหัวหน้าเนี่ยมันก็น่าจะ ให้ลูกน้องมันออกมานะครับมันก็จะ อยู่แต่ ถิ่นของมันนะมันจะไม่ออกจากถิ่นมันเลยนะครับบางทีนะ นี่ก็ ถึงกับ เหมือนว่าวันนี้อาจารย์ผมจะ ไม่มานะทุกคน ผมไม่เจออาจารย์ผมเลย เหมือนท่านจะไม่มา หรือว่าแกน่าจะ ทำอะไรอยู่สักอย่างหนึ่งนะผมว่านะ หรือว่าแกน่าจะกำลังช่วยคนอยู่หรือเปล่านะครับทุกคน
มึงจะหนีไปไหนวะ
ทุกคนมีเสียงนะ มีเสียงคนตะโกนช่วยด้วยนะ
กูจะเอามึง
เฮ้ย
มาแทนที่
ไอ้ผ่าเนอะทุกคน
อย่าทำกู มึงอย่าเข้ามา มึงปล่อยกู
มาเลย มาเลย
ปล่อยกูปล่อยกูกูยอมแล้ว
ทุกคน
มาเลย
ไอ้ผ่านะ
ปล่อยกูปล่อยกู
พวกมึง
ปล่อยกูกูยอมแล้ว
ฆ่าลูกน้องกูใช่ไหมไอ้ยักษ์
กูไม่ได้ทำ
ฮะ
ปล่อยกูกูไม่ได้ทำ
พวกมึงนี่แหละ
มึงเข้าใจผิดกูไม่ได้ทำ
โอ้ยทุกคนไอ้ผ่านะ
ลูกน้องกูตาย
ปล่อยกูปล่อยกู
กูจะเอามึงนี่แหละ
กูไม่ได้ทำกูไม่ได้ทำ
ไปแทนไอ้ยักษ์ ฮ่าฮ่า
อ้า ปล่อยกูเถอะ กูยอมแล้ว
ฮ่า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  ไอ้ยักษ์กูแก้แค้นให้มึงแล้ว
กูไม่ได้ทำ
เออ เออ วันนี้แหละ
กูไม่ได้ทำ
มึงจะต้องตาย มึงรู้จัก ไอ้มูเซอร์ไหม
กูไม่รู้จักใครทั้งนั้นปล่อยกูไป
มึงอย่ามัว มึงอะพวกเดียวกับมัน กูจะเอามึงนี่แหละ
แต่กูไม่ได้ทำแต่กูไม่ได้ทำ
ไปเป็นทาสกู แล้วก็จะเอาไอ้มึง คอยไปฆ่าพวกมัน อ่า อ่า
อ้า
อ่า
ปล่อยกูอ้า
ไอ้
เฮ้ย
มึงตายซะเถอะ
อ้า
ฮ่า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  ฮ่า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  ไอ้มูซา วันนี้แหละ กูจะเอาคนของมึง ไปเป็นทาสรับใช้แล้วเอามาฆ่าพวกมึงทุกคน ฮ่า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  ฮ่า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 
เฮ้ย
พวกมึง ฆ่าไอ้ยักษ์ลูกน้องกู มึงจะได้ไปตายดี ฮ่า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  ฮ่าฮ่าฮ่า พวกมึง จะต้องตายด้วยมือของพวกมึงเอง ฮ่าฮ่าฮ่า
ทุกคน ไอ้ยักษ์ ไม่ใช่ไอ้บ้านะ
ในที่สุด วิญญาณมึงก็ออกแล้ว เฮ้ย วันนี้ใคร แอบดูกู มึงเป็นใครวะ เดี๋ยวกูจะกลับมาเอาหลังมึง เฮ้ย มึงมาแอบดูกูตั้งแต่เมื่อไหร่ กูถาม
ไม่บอก
มึง ดูเหมือน จะเป็นลูกศิษย์ ของไอ้มูเซอร์นะ ใช่ไหม
ไม่ใช่ มูเซอร์คือใคร ไม่รู้จัก
พวกมึง เชื่อใจไม่ได้สักคน มึงนี่แหละเป็นลูกศิษย์ไอ้มูเซอร์
ไม่ใช่
วันนี้ มึงจะไม่โดนกูฆ่า เพราะกูได้คนไปคนหนึ่ง คอยเอาไว้ฆ่ามึงทุกคน ฝากไปบอกอาจารย์มึงด้วย ว่าไอ้ผาออกมาแล้วจะมาล้างแค้นพวกมึงทุกคน ฮ่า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 
เจ้าล้างเขาไปทำอะไรวะ
เดี๋ยวพวกมึงก็รู้ ไปบอกอาจารย์มึงเถอะ ว่ากู ออกมาแล้ว ฮ่าฮ่าฮ่า
มึงสู้อาจารย์กูไม่ได้หรอก
ฮ่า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  ฮ่าฮ่า เดี๋ยวมึง จะเป็นคนต่อไป ที่ต้องตาย มึง ไอ้หนุ่ม ฮ่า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  ฮ่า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 
ผมจะไม่เดินไปแล้วนะทุกคน
ไอ้มูเซอร์ มึงได้ตายในน้ำมือพวกมึงแน่
วันนี้ท่านอาจารย์ไม่อยู่นะครับทุกคน แล้วผมเนี่ย บังเอิญมาเจอกับไอ้ผานะทุกคน
กูจะเอามึง แทนที่ไอ้ยักษ์
เดี๋ยวผมจะกลับไปดูนะ ว่ามันเนี่ย
กูแก้แค้นให้มึงแล้ว ฮ่าฮ่า
มันยังไม่ไปนะทุกคน
มึงจะได้ไม่ตายทุนเปล่า กูจะฆ่าหมดทุกคน คนที่ฆ่ามึง ฮ่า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 
ทุกคน มันไปแล้วนะครับทุกคน มันหายพร้อม กับร่างแล้วนะ ไอ้ผามัน หายไปกับร่างแล้วนะครับนะครับทุกคน ก็ได้ยินมาว่ามันจะเอาร่างเนี่ย ไปให้กับ ไอ้ยักษ์เพื่อนของมันนะที่โดนอาจารย์ผมเก็บไปนะทุกคน คอนบอกว่าเพื่อนมันจะ ไม่ตายเปล่านะ ก็ไม่รู้ว่ามันนะ จะเอาร่างของ ชาวบ้านที่มันแทงเมื่อกี้ ที่มันบีบคอแล้วก็มันเอาไปเนี่ย ผมไม่รู้ว่ามันจะ เอาร่างเขาอะ ไปให้กับไอ้ยักษ์ หรือเปล่านะครับทุกคนเพราะว่ามันอาจจะ เอาดวงวิญญาณของไอ้ยักษ์เนี่ย ไปใส่กับ ร่างของชายคนนั้นได้นะ ก็ผมคาดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นนะทุกคน ก็ตอนเนี้ย ไอ้ผาเนี่ยมันได้กลับไปแล้วนะครับ ก็มันก็ ไม่ได้เข้ามา ทำร้ายผม ถึงสุดเลยนะ ก็เหมือนมันจะ หวั่นๆผมอยู่นะครับทุกคน ก็ มันก็ได้บอกผมนะว่ามันได้ ร่างแล้วนะครับวันนี้มันก็จะ ไม่สนใจผมนะ ก็ปกตินี่ถ้ามันไม่ได้ร่างนี่มันก็น่าจะ ไล่กวดผมแล้วนะครับทุกคนก็ วันนี้มันก็ ปล่อยผมมานะ แต่ว่าผมก็ ทิ้งระยะห่างพอสมควรเลยนะผมก็ไม่ได้เข้าไป ชิดกับมันมากนะทุกคน ก็ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะมา หาท่านอาจารย์ใหม่นะทุกคน ก็จะมาบอกข่าวให้ท่านอาจารย์ว่า ไอ้ผาเนี่ยมันได้ออกมาอีกแล้วนะครับ แล้วมันก็จะมาเอาคืนให้กับเพื่อนมันนะ ก็มันบอกว่า เดี๋ยวมันจะมา มันจะมาใหม่นะทุกคน ก็แล้วผมจะบอกท่านอาจารย์มูเซอร์นะ ก็ท่านอาจารย์มูเซอร์วันนี้ก็ไม่อยู่นะทุกคน ก็ท่านอาจารย์มูเซอร์ก็น่าจะ ติดภารกิจ นะทุกคนนะก็วันนี้เขาก็ไม่ได้มาตรงนี้นะครับผมก็ไม่เจอท่านนะ ท่านก็น่าจะไป ทำภารกิจของท่านนะครับทุกคน ก็น่าจะช่วยผู้คนอยู่นะ มีเสียงใครไม่รู้นะครับทุกคน เฮ้ย ผมเนี่ยจะรีบเดินทางกลับก่อนดีกว่านะครับทุกคน โอเคครับทุกคน เดี๋ยวเราเนี่ยไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวคลิปเนี้ยผมขอตัวเดินทางกลับก่อนดีกว่านะครับ ตอนเนี้ยผมก็ต้องรีบกลับเลยอะแล้วพรุ่งนี้ผมก็จะมาบอกท่านอาจารย์มูเซอร์นะครับ ว่าไอ้ผาเนี่ยมันได้กลับมาอีกแล้วนะครับ ก็มันกลับมาก็ มันก็ได้ร่างใหม่ไปด้วยนะทุกคน ก็น่าจะเอาร่างเนี่ยไปให้กับเพื่อนมันนะที่ตายไปนะทุกคน ครับทุกคนเดี๋ยวเราไว้เจอกันคลิปหน้านะครับเดี๋ยวคลิปนี้ผมขอตัว เพียงเท่านี้นะครับนะครับทุกคน